ขอร้องอะเดี๋ยวนิด ไอ้เตาอย่าตอบอย่าตอบออกเลยออกไปไหนอะผมวอด้วยกันก่อนโอ้โห คลิปนี้เนี่ยผมเล่นตัวยศ1ดาวคนดูทางบ้านนะครับผมและได้เข้ามา war clan ด้วยนะครับมาแบบเนียนๆไม่มีใครรู้แน่นอนว่าเป็นผมนะครับผมเห็นเขากำลัง war clan กันอยู่ผมก็เลยขอ war ด้วยนะครับและในระหว่างที่ war clan อย่างที่คุณดูได้เห็นไฮไลท์ต้นคลิปนะครับว่าผมได้ทำการเกรียนยิงถังไปนะครับแล้วถ้าเกิดว่าคนที่โดนผมเกรียนในคลิปนี้นะครับมาดูคลิปอยู่แล้วก็ผมขอโทษจริงๆนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่า war clan เฉยๆมันดูธรรมดาไปผมก็เลยเกรียนคนในทีมซะเลยครับโอเคเชิญรับชมคลิปนี้เลยครับ โอเค ไป war clan กันเถอะเรา <laughs> เฮ้ยลืมเปลี่ยนฉายาป่ะเนี่ย แต่ตัวนี้ฉายาไม่ค่อยมีอยู่ละ โอ้ความไวเมาส์ไวมากไวแบบ สุดๆไวแบบหลุดโลกเลย buff clan ไม่มีนะครับ อยู่ๆก็ได้ war clan
Bomb has been planted.
กูว่าจบที่ได้ war รอบเดียวเดี๋ยวผมว่า กูว่าจบที่ได้ war รอบเดียว
Bomb defused.
เนียนๆไปก่อนเผื่อเขาให้เล่นไงเออขอโทษไปเป็นพิธี จริงไหมคนดู
Mission failed.
<coughs> สามเพชรเมื่อกี้เขาบอกอะไรวะสวยเลยอ่ะเออเขาบอกสวยเลย นั่นเอง ฝั่งตรงข้าม โอ้เสียงเกม 100% เลย เอ้าศพนี่ว่ะ ฝั่งตรงข้ามเงียบจัง ผมว่าอยู่เนี้ย ผมแตกแน่เลย แต่ผมจะรอเกียนเขาก็ดี <laughs> ได้ฟรีไป1วินเนี่ยฝั่งตรงข้ามอะ ฝั่งตรงข้ามได้ฟรี1วินนะผมยังชอบเลย เฮ้ยลืมใส่หน้ากาก ผมเล่นมาผมลืมใส่หน้ากาก เช็ดเป็ด อันนี้ลืมจริงลืมจริง มันต้องหาอะไรเกรียนคนเด็กแคสว่ะ <laughs> วอธรรมดามันเบื่อแล้วจริงๆผมพูดเลย <laughs> เฮ้ยออกเกมได้ไงโอ้โหตายแล้วโอ้ ออกเกมงี้กูแพ้เลยวะ <laughs> แต่เขาวอเงียบจริงเขาวอเงียบจริง ฝั่งตรงข้ามเล่นโคตรเงียบอ่ะ
Double kill.
อยากเกรียนถังว่าคนดู ใจผมไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยเนี่ยเกรียนได้แล้วอยากเกรียนอีกเลยอะไรประมาณเนี้ยจริงๆ <laughs> โอ้จบแล้วตรงกลางไม่มาอันนี้ลืมใส่หน้ากากว่าเชื่อว่าผมจำไม่ผิดผมเขาเรียกยังไม่ได้จัดไอเทมอะไรมากเลย คือมันแบบว่า มัน คือโดนยิงหัวแตกนี่คือนิ่มแน่นอนอ่ะอู้วิ่งไปนู่นเหรอ เอ้ยรอก่อน <laughs> รอก่อนครับรอก่อนครับรอก่อนครับพี่โอ้ตายแล้ว และหลุดคนนั้นหลุดก็หลุดไปแบบเงียบๆเลยนะไม่ประเด็นอ่ะ อ๋อเด้ง จ้าเอ จ้าเอ ใครวอมาเลยขาดสามขาดสามเลยเหรอจะวอขนาดไหนอะเอาคนเยอะเหรอพี่โอ้โหตายแล้ว เอ้ยสวยป่ะดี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 อยากเกรียนนะผมไม่ได้อยากเล่นเลยตอนเนี้ยจริงๆ ไม่อยากเล่นเลยอยากเกรียนที่ผายแล้วตอนเนี้ย <laughs> ผมพูดเลยอะ อยากเกรียนน่ะวอธรรมดามันเบื่อผมเห็นคนดูในช่องดูกันน้อยแล้วอะวอแคนเดี๋ยวนี้ เราก็เลยอยากหาอะไรกินเกรียนนะครับ เฮีย <laughs> แต่ถ้าเกิดว่าเจ้าของ ไม่ใช่สิคนที่เข้ามาดูแล้วเจ้าของมาดูนะครับผมก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะ ขออนุญาตเล่นเป็นคอนเทนต์สักนิดหนึ่งนะพี่นะ ขอโทษจริงๆครับขอโทษจริงๆ แต่ผมก็จะเกมต่อครับถึงผมจะขอโทษอย่างเงี้ย โอ้ เห็นไหมแตกนิ่มจัดเลย เฮ้ยโห โอ้ ยิงกันไวแท้คนเนี้ยเมื่อกี้คนเนี้ยเขาวิ่งเร็วไปหน่อยวะหลังเออะผมเห็นเขาวิ่งตัดไปเลยไม่ทัน พูดเลยไม่ทัน เสียดายเสียดายตาม มันเดิมเอาไม่รู้ละเกมแพ้ชนะผมไม่สนหรอก อดแล้วล่ะ จริง ช่วยไม่ทัน ไม่เสียงใครวิ่ง อ๋อเพื่อนวิ่ง โอ้เพื่อนปาระเบิดใหม่แล้ว อาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้ โอ้โหนี่ไงเรียบร้อยนี่ไง แตกเลยครับพี่ แตกเลยครับพี่ เดี๋ยวนี้หัวดูดิใส่หมวกซานต้าผมไม่ใช่ผมเปิดหน้ากากไม่ทันผมจัดไอเทมไม่ทัน จัดแบบพวกหน้ากากไม่ทัน แตกนิ่มจัดเลยไม่มีเด้งเลยครับ ฉายาก็ ไม่รู้จะเล่นอะไรฉายาน้อย เอ้าโดนเตะ <laughs> จบยางแพ้ดิ <laughs> โอ้แพ้ว่ะ
2,000 years later.
มาเลยมาเว้ยมาเว้ยเป้าหมายคือเหมือนเดิมนะครับไม่ได้เล็งฝั่งตรงข้ามครับ <laughs> เล็งทีมตัวเอง เฮ้ยไม่หรอกเกรียนเยอะไปมันก็อาจจะน่ารำคาญเดี๋ยวเราก็เล่นธรรมดาไปด้วยนะครับแต่ว่าในระหว่างนั้นเราก็ต้องมีการเกรียนกันนิดนึงนะครับเห็นไหมเราต้องมีการเกรียนกันนิดนึง ครับผมลุยกันลุยกัน แต่ห้องเรามันก็ไม่ได้โนอะไรนะเนี่ยมันเล่นได้ทุกอย่างเลยเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้เห็นมีเลงตรงกลางนะผมไม่รู้ว่าเป็นสไนหรือเปล่า ไม่ได้เช็คด้วยดิ มาเดิมมาเดิม โดนโดนโดน โดนไว้โดนโดนโดน โดนไว้โดนโดนโดน โดนโอ้ โอ้ดันเร็วซะด้วย โดนด้วยโดนด้วยเฮ้ยเอาละโดนโดนโดน ดีดีดีครับดี โอ้ยสุดจัดดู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 ลีลาดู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 ไม่เป็นไรครับเอาใหม่ครับเอาใหม่ผู้พี่ทำดีแล้วนะครับผู้พี่ทำดีแล้ว ผมหวังว่าผู้พี่จะ เอาไงดีวะ ผมจะเล่นไงดีวะ โหเขายืนวัดตรงกลางเลยอ่ะโคตรใจบอกเลยครับใจมาก โคตรใจเลยครับพี่ ปนูบอย ยังเห็นอีกตาดีจังวะ จริงแค่ฝั่งตรงข้ามก็ตึงตึง เราก็จะหาจัดเด็ดดีๆ เฮ้ยหลุดกูพลาดเฮ้ยอย่าไปพลาดไม่พลาดได้อยู่ได้อยู่ หลังจะเพิ่งหลุดนะเว้ยเฮ้ยไม่ไปหรอนายไปก็ได้นะ เอาดีๆเล่นดีๆแต่ไปได้นะเว้ยเฮ้ยโอ้ <laughs> นายตัดสินใจเองได้ ไป ขอร้องอะเดี๋ยวนิด ก็บอกให้ดันไว้ด้วยนะแหม โอ้โหนวดไปแล้ววะ ไอ้สัสเด้อกูตามมาด่ากูในคลิปแน่เลย อยากให้พี่พักก่อนไง พี่เล่นมาเยอะแล้วมันก็ต้องแบบ มันล้าแล้วพี่เล่นทั้งวันน่ะ อยากให้พี่พักผ่อนอ่ะ เฮ้ยโอ้โห โอ้โหจบกัน
Mission fail. All right, let's move out.
ขอโทษแต่กูยิ้มอ่ะขอโทษแต่กูหัวเราะอ่ะกูต้องเป็นคนยังไงวะ เอาชนะบ้างดิ <laughs> เอาชนะบ้างดิวะ ไม่ตั้งใจเล่นวะใครวะฮะใครมันไม่ตั้งใจเล่นวะอย่าให้รู้นะเว้ย อย่าให้รู้นะเว้ยใครมันตั้งใจเล่นน่ะเดี๋ยว อย่าให้รู้นะเว้ยใครไม่ตั้งใจเล่นน่ะกูหนีดีกว่าวะ แต่ฝั่งตรงข้ามตึงจริงฝั่งตรงข้ามตึงจริง ไม่ไหวหรอกเอาจริงๆครับผมอะไม่ไหวหรอก ให้ผมเล่นกลสู้เขาไม่ไหวหรอก แต่เราก็มาคอนเทนต์นี่วะเล่นคอนเทนต์น่ะ เฮ้ยเห็นนะเว้ยใช่ปะ เอ๋เปล่าโอ้แต่เพื่อนเข้าบีครับ สวยจัดคนนี้ลั่นคนนี้แม่นจริงคนนี้แม่นคนนี้แม่น คนนี้ยังแม่นเลย คนนี้แม่นแม่นตั้งแต่ธนูละ คือแบบว่าสบายใจได้ครับเราก็เล่นได้เต็มที่นะ โอ้โหทุกคนพีบอ่ะเมื่อกี้ ยิงระเบิดไปไงก็ไม่โดนหรอก <coughs> เนี่ยคนลั่นอ่ะคนนี้แม่นจริงแม่นจริงดู ตัวอ้วนๆนะผมชอบตัวธรรมดานะชอบเลยครับ เฮ้ย เห็นนะ SK ว่ะ SK เฮ้ยเรียบร้อยยิงไม่เดิน no ไม่นะ หาปืนอื่นเล่นบ้างดินะคนดู ไม่งั้นเป็นแบบนี้ต่อไปเราแย่นะเว้ย กูก็เล่นแต่ปืนเดิมอยู่นั่นแหละ นี่ ว้าวร้อยนัด จะได้เล่นป่ะไม่รู้แต่ดูแล้วไม่ได้เล่นหรอก จะเดินผ่านถังได้ไหม ผมจะเคลียร์ คอหัวไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาอย่าตอบอย่าตอบอย่าตอบ ออกเลย ออกเลยออกไปไหนอ่ะผมวอด้วยกันก่อนโอ้โห ถามก่อนตั้งค่าอะไรอย่าเพิ่งให้หัวนะครับผมกลัวให้หัวไปแล้วเนี่ยแล้วเขาจะเตะออกจากห้องนะอันนี้ผมกลัวอันนี้เราแวะไว้ก่อนนะครับกันไว้ดีกว่าแก้นะครับ กันไว้ดีกว่าแก้เพราะถ้าแก้ทีก็คงไม่ได้เข้ามาเล่นหรอกนะครับ โหต้องหาอะไรเล่นดีๆวะเล่นแฟตเหรอเล่นแฟตไหม เอา M7 ธรรมดามาเล่นบ้างดีกว่าเอ้ยลืมเล่นร้อยนัดเลยเมื่อกี้ร้อยนัดทำไมไม่เล่นนะ ทำไมไม่เล่นร้อยนัด ทำไมไม่เล่น อู้ เชี่ยเอาแล้ววะโป่งน้ำเฮ้ย ไปแล้วผมไปแล้วพี่ โดนผมโดนแล้วพี่ผมโดนแล้วมาแล้ว ยัดเลยสองลูกโอ้ โอ้โป่งดาวโอ้ตายแล้ว เห็นใช่ไหมแบบ ออกห้องเลย เอ้าไปไหนอะเฮ้ยวอลแคนที่ ออกห้องได้ไงลูกเออ ออกห้องอย่างนี้ได้ไงวอลแคนอะคุณจะมาออกอย่างนี้ได้ไงคุณเราเล่นกันอยู่ด้วย ดีอะ
Bomb has been planted.
ว่ามา ข้างหน้าถูกแล้ว โอเคมันไม่รอดว่ะจริงมันรอดยาก งั้นไม่รอดละ เฮ้ยฝั่งตรงข้ามเล่นระเบิดเกียร์เหรอ
Mission failed.
เดี๋ยวรู้เฮ้ยเข้ามาแล้วว่ะเออเดี๋ยวรู้เลย <laughs> ไม่ได้เปิดก็ขู่ไปงั้นแหละนะครับไม่ได้เปิดก็ขู่ไปงั้นแหละ Come on baby เลยว่ะโอ้ยอยากเล้าเลยไอ้ฝั่งเราต้องเอาแล้วนะจริงๆอย่าไปยอมแพ้นะ Come on baby อ่ะ โอ้เคลียร์ระเบิดทะเล อันนี้ยากละ อันนี้ยากละอันนี้ยากละอันนี้ยากจริงยากจริง
Bomb has been planted. Double kill.
โอ้โหสองทางพร้อมกันเลย ไม่ทันไม่ทันอ๋อโดนคนนี้ยิงเออโอ้พร้อมกันเลยอ่ะเอ๊ะสีไฟเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อยากเล่นซองเหมือนกันนะเนี่ยโอเค เอบนมีครับเอบนมี โอ้ยไหนโอ้สามแยก สามแยกครับสามแยกสามแยกครับ เฮ้ยฝั่งเราก็มีของเหมือนกันนี่หว่าเอออย่าไปยอมแพ้ดิดีดีทุกคนทำดีครับ
Bomb has been planted.
เฮ้ยเขาจะเอาเท้ามาตบอ่ะเกินไปปะวะนายหยามพวกเราเกินไปแล้ว นี่เดี๋ยวดูระเบิดเกียร์ถือมาแล้วมาโอ้ยหนึ่งเม็ด <laughs> โคตรแม่น <laughs> โหดจัดต่อเลยสุดจัดประหลัดบอกครับพี่ อุ้ยตายก่อนอีกโอ้ ไม่น่ารักเลยว่ะ โอ้ยหน้าไม้แม่นจัดก็ดู เขายิงผมเม็ดเดียวเลยฮะหน้าไม้เขานี่ทรงพลังสุดๆยังไม่ตายด้วยนะหน้าไม้อะทำเป็นเล่นไป หน้าไม้หน้าไม้ เอาเว้ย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 จะเอาเหรอตบเกียร์เหรอตบเกียร์เหรอจะตบเกียร์เหรอไม่ได้นะ จะตบเกียร์แตกมันไม่ได้นะฝั่งเราเนี่ยบอกเลยว่าคัดคุณภาพสุดๆนี่อย่าโหดหลายเราไม่ชอบอ่ะ เอาวะเฮ้ยทีมเราเริ่มได้แล้ววะมาดู ฝากเอาไว้ในกายเธอ <laughs> เขายิงพลาด ก็เสร็จตาดิอย่างเงี้ย
Okay, let's go.
เฮ้ยหนีก่อน อยู่มุมหมับไม่ได้ เดี๋ยวเราระเบิดเกียร์ ใส่หน้ากากเล่นดีขึ้นเยอะมันได้ damage จากหน้ากากอ่ะอ้าว ได้ปะล่ะ โดนอีกแล้วกูโดนยัดไส้อีกแล้ว ข้างหน้าปะแหละ โอ้โหสันในครับดูฮะ ไปยังโอ้โหขาข้าวแปดติดฟูดพี่ปังเอาอะไรไปสู้กันดีวะไม่มีอะไรไปสู้กันอะ จะโดนมาหน้าอยู่ตรงนี้ พี่ชายครับสุดยอดเลย พี่รันขนาดนี้ ฝั่งตรงข้ามล้อมหมดแล้วโอ้โห ยิงนี้เขาเล่นยังไง มาเดี๋ยวผมไปหาข่าวให้ไป ผมไปหาข่าวให้ เฮ้ยลูกซองโอ้ยิงไม่ตาย ลูกซองยิงไม่ตายอ่ะ เอาไงดีอ่ะ
Mission success. All right, let's move out.
เอาไงดีครับคนดู นี่เราจะแพ้หรือจะชนะกันครับเนี่ย ถอยมาเร็วถอยมาเร็ว สวย ไม่รอดแล้ว โอ้โหสไนเหรอนั่นเหรอฮะ
Red team win.
โอ้โห ดุเกิน ดุเกิน ปิดในอ่ะเอาหัวไป ขอตัด part ไปเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับถ้าเกิดว่าคลิปยาวไปมากกว่านี้เดี๋ยวคนดูได้ดูกันดึกพอดีนะครับผมแล้วมาดูกันนะครับว่าคลิปหน้าจะเป็นยังไงแต่ที่แน่ๆผมถือปืนลูกซองแล้วเจอกันครับ
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling. I'm